สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Block Fortress นะ ก็เป็นเกม เป็นเกม Tower Defense กันบ้านกันฐานเรานะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวได้มากับ เอฟ ซี ตัวยงอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย ซึ่งวิธีการเล่นแบบ ง่ายๆก็ กด play อะไรเงี้ยเห็นไหม โหมด co-op เล่นกับเพื่อนได้นะซึ่งผมจะสอนแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะ กดอันนี้ แต่ถ้าไม่มีอะไรเราก็ กด play ได้เลย แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นบวกลบจำนวนคนนะ เราเล่นกันสองคนใช่ไหม เรากดกันสองคน ต่อไปอันนี้เป็นเรื่องเซิร์ฟเวอร์ เราจะใช้เป็นเซิร์ฟเอเชีย แล้วแต่ใครจะใช้เซิร์ฟไหนก็ได้ ต่อไปฮะถ้าเราจะแบบสร้างห้องแบบเพื่อนสองคนนะครับ แล้วก็กด custom ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนแบบเลขห้องนะผมก็จะใส่เป็น ยูกิ หกสิบเก้า แล้วกดสตาร์ทแล้วเราก็ส่ง แล้วเราก็ส่งโค้ดเนี่ยให้เพื่อน แล้วเพื่อนเราก็จะใส่ ใส่ตรง custom แล้วก็จะเข้ามา โอเคแล้วผมจะเล่นเป็น map โอเค อันนี้เราจะเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมเราก็สามารถ เลือกด่านได้ เอาด่านไหน ผมแนะนำสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆ เอาเป็นด่านที่มันเป็นทางเรียบๆ เอาผมจะเอาเป็น เอาเอาเป็นด่านแม่น้ำแล้วกัน เนี่ยแล้วก็ คุยกับเพื่อนว่าเราอยากจะเล่นด่านอะไร แล้วก็กด ready แล้วตรงนี้ก็จะเป็น แต่งหมวกตัวละครอะไรนิดหน่อยครับ แล้วก็เลือกหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ฟรีจะมีแค่สองตัวนี้นะ ก็คือนี่อันนี้กับ หุ่นยนต์ผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้ให้แสงสว่าง เวลาตอนด่านกลางคืนมันจะช่วยได้เยอะเลย โอเคตอนเราพร้อม เลือกอะไรเสร็จหมดแล้วแล้วก็ กด start นี่อ่านี่ มันก็จะเป็นด่านประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็เราก็เลือกว่าเราจะวางฐานไว้ตรงไหน อ่าผมจะวางฐานไว้แถวแถวนี้ มันติดต้นไม้ไปหน่อยนะ นี่ นี่ผมวางฐานไว้อย่างนี้ อันนี้จะเป็นโหมดแบบไอ้นี่นะเราสามารถแบบ สร้างอะไรออกไปได้เลยเนาะ เออตรงนี้ก่อน ลองวางวางตรงไฟไม่ได้ฮะ รูเยอะเต็มไปหมด โอเค นี่ตอนนี้ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะปลอดภัยแล้ว แต่ว่าตังค์เรายังเหลือเพียบเลย เดี๋ยวผมเอา motion sensor มาแปะ เผื่อไว้ ผมผมยังไม่รู้ว่าไอ้ด่านนี้มันมีตอนกลางคืนไหมอ่ะไม่เคยอยู่รอดนานขนาดนั้นอะ แต่น่าจะมีนะ ตอนผมเล่นเล่นนอกรอบผมอยู่อยู่นานสุดประมาณสี่เวฟอะเล่นกับพี่กิต เพราะว่ามันยากมาก นี่แล้วก็ ขยายเพิ่ม ตังค์เราเหลือเยอะเลย เนี่ยผมคิดว่าเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วนะ ต่อไปเราก็จะ เสริมความแข็งแรงให้กับ โดยการที่เราจะใช้เป็นพวก บล็อกพวกนี้ เออต่อเติมเจิมฐานหน่อยนะ ติดเกาะกำบัง แปะเกาะกำบังเพิ่ม นี่นี่นี่ต่อไปก็จะเอาบล็อกเหล็กมา เฮ้ยผมพร้อมละ โอเค พอถึงพร้อมแล้วทุกคนมา โอ้ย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 หูดังมาก เสียงเกมจะดังหน่อยนะ ไม่รู้ผมปรับตรงนี้แล้วช่วยหรือเปล่านะแต่ไม่ช่วยหรอก แต่เสียงเกมอาจจะดังนิดนึงนะ เพราะมันปรับมันปรับเสียงก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้เราชิวๆเลยครับต้นไม้ผมจะ อาจจะมีแหว่งๆหน่อยๆนะ เออแล้วเดี๋ยวผมไป แล้วก็บางคนก็มาหาเราด้วยนี่หว่า โอ้แย่แล้วทุกคนมันเริ่มมาเยอะแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยมันเยอะมันเยอะ โอ้ยมันเยอะมันเยอะอุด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  โอ้ยมันมาเยอะแล้ว ออกออกจากฐานด่วน กันฐาน มันบุกเข้ามาแล้ว มาแหลกแล้วลูกโจมตี ไม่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 มาแหลกก็ลูกโจมตีแล้ว นี่มัน แกมันบุกเข้ามา เอ้า เฮ้ยเข้าฐานเข้าฐาน กินกินกินเบอร์รี่กินเบอร์รี่ อย่าตายอย่าตาย ดีดีไปแล้วเริ่มเริ่มเริ่มเต็มเริ่มเต็ม โอ้ โอ้ยผมจะตายผมโดนยิงผมโดนยิง โอ้ยตายแล้วมัน โอ้ย แย่แล้วทุกคนแย่แล้ว มีวิกฤตยังอยู่วิกฤตยังอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประชิดกันหนู โอ้ยโอ้ยวิกฤตเราสูง เลยผมว่าเวนี้น่าจะไม่ไหวแล้วมันมันมาเยอะเลยอะ โอ้ไม่ โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับ ก็ สำหรับเกมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแบบ ให้ดูแค่ตามนี้พอนะ ก็แล้วใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็สามารถโหลดได้ใน Play Store ราคา ราคาไม่แพงนะหกหกสิบบาท เกมชื่อ Block Fortress นะก็สำหรับทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละ บ๊ายบาย ผมก็